ครับ สวัสดีครับ ผม Sarot Thodsaporn นะครับหรือในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ช่วงเย็นๆครับมาแนะนำสินค้าตัวนี้จะเป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับ แต่เป็นตัว reverse นะครับ เป็นพวงมาลัย power ก็ตั้งระบบหางธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็สี ไม่สวยนะครับ รอยสาดสีมาจากญี่ปุ่นนะครับ พวงมาลัย power นะครับ แต่เป็นตัว reverse นะครับ สภาพ มีตำหนิตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ รับรถเองนะครับ ตามสภาพนะครับ เครื่องเกียร์ท้ายดีครับแต่สีไม่สวยนะครับ ขายไปในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับเผื่อท่านใดสนใจครับ ติดต่อผมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ แปด นะครับ ไอ ดี Line แอท เจ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า หรือ ติดตามทาง Facebook Sarot Thodsaporn นะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับ สีไม่สวยนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทมารับรถไปได้เลยนะครับ นี่ครับ เครื่องเกียร์ท้ายโอเคสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจะล้างครับที่เหลี่ยมกว่านี้นะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อผมสายตรงเลยครับ Sarot Thodsaporn นะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด สาม สี่ แปด ไอ ดี Line แอท เจ อาร์ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับ